Number 6.
Many people are against competition in schools because they think that blank to win and lose is not important for a child's education.
A
Learn.
B
Learning.
C
Learns.
D
To learning.
โจทย์ให้ choice มาเหมือนกันเลยมีรากศัพท์คือคำว่า learn หมายถึงการเรียนรู้ ดังนั้นเราจะต้องมาดูว่า grammar ที่เราควรจะมองหา keyword ในโจทย์ข้อนี้คือคำว่าอะไรบ้าง ตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า that ตัวนี้เป็น relative clause ส่วนใหญ่และโครงสร้างที่ตามหลังมาก็จะต้องเป็นคำนาม คำนามทำยังไงได้บ้างนะ ก็คือการที่เราเอา verb มาเติม ing ให้เป็น gerund ในภาษาอังกฤษ สิ่งที่เราจะตัดก็คือข้อ A กับข้อ C ออกก่อนเลย เพราะว่าไม่มี ing แล้วข้อ B กับข้อ D ล่ะ เราควรจะตัดข้อไหนออกดี ตัดข้อ D dog ออกเพราะเห็นคำว่า to เป็นตัวบ่งบอกว่าคำที่ตามหลังมาส่วนใหญ่จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะคำตอบที่เราได้มาก็จะดูนะคะ ตรงตามที่อาจารย์อธิบายไป learn เป็น verb ทำยังไงให้เป็น subject ก็เอา ing มาต่อท้าย ข้อนี้จึงตอบข้อ
B. Learning. Many people are against competition in schools because they think that learning to win and lose is not important for a child's education.
อาจารย์ชอบความหมายในข้อนี้มากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการที่มองสถานศึกษาเป็นการแข่งขันเพื่อหาคนที่เรียนเก่งกว่าหรือเรียนไม่เก่ง เพราะจริงๆแล้วการศึกษานั้นคือการเรียนรู้ต่างหากค่ะ เช่นเดียวกันกับผู้เรียนนะคะ การที่เราทำข้อสอบไม่ถูกทั้งหมดไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง แต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราได้เรียนรู้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่เราได้ทำข้อสอบ ผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ